และก็ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราได้รับความร่วมมือ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคปภ.นะครับทำให้ แผนยุทธศาสตร์ต่างๆของสมาคมประกันวินาศภัยนะครับ ในทุกๆพันธกิจของเรานั้นเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วและก็ประสบความสำเร็จนะครับครับว่าเรามีภารกิจหลักๆอยู่ 4 ด้านนะครับ ด้านที่ 1 ก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมให้ธุรกิจประกันภัยมีภาพลักษณ์ที่ดี เป็นที่ยอมรับในระดับสากล มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งในภารกิจนี้นะครับ ทางคณะกรรมการสมาคมทีมงานต่างๆ รวมถึง พนักงานของสมาคมประกันวินาศภัยได้มีการดำเนินการในมิตินี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะขยายความให้ท่านสื่อมวลชนทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ในช่วงที่ผ่านมานั้น เราสามารถที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของธุรกิจประกันวินาศภัยไทยเรานั้น ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในสังคมไทย รวมไปถึงในเรื่องของเวทีระดับนานาชาติด้วย สำหรับภารกิจที่2นะครับหรือพันธกิจที่ 2 นั้นนะครับโควิด -19 นั้นนะครับสร้างความเสียหาย สร้างความบาดเจ็บ สร้างความ กระทบกระเทือนต่อชื่อเสียงของธุรกิจประกันวินาศภัยเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งคณะกรรมการในชุดนี้ก็ได้มีการดำเนิน กิจกรรมได้มีการทำในหลาย ๆ พันธกิจใจความไว้วางใจจากทั้งภาคสังคม ภาคธุรกิจ รวมไปถึงภาคอุตสาหกรรม และแม้กระทั่งรวมถึงภาครัฐด้วยนะครับ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ สำหรับพันธกิจที่3นะครับเป็นพันธกิจในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในธุรกิจประกันภัยนะครับ ให้เป็นมืออาชีพที่ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล ซึ่งในเรื่องของบุคลากรในธุรกิจประกันวินาศภัยนั้นนะครับ เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่า ในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานั้นนะครับ เรามีปัญหาในเรื่องของ เลือดใหม่ที่จะเข้าสู่ระบบประกันภัย นะครับ แล้วก็การที่เรามี ผู้บริหารระดับสูง ที่เรียกว่าจำนวนไม่มากนักในธุรกิจประกันภัยนะครับ ก็จะมีการเรียกว่าโอนย้ายถ่ายเท ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือมีการแย่งตัวเยอะแยะมากมาย ขณะที่เราผลิตผู้บริหารรุ่นใหม่ขึ้นมารองรับได้ค่อนข้างที่จะน้อย นี่ก็เป็นพันธกิจที่ 3 ที่สมาคมประกันวินาศภัยร่วมกับหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในการที่จะพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในธุรกิจประกันวินาศภัยขณะเดียวกันนะครับ สร้างกลไกในการดึงให้คนรุ่นใหม่ คนที่จบการศึกษาใหม่ หรือคนที่ทำงานอื่นอยู่แล้ว มองหา second income หรือรายได้เสริมนะครับ ก็ให้ใช้ระบบประกันภัยเป็นอีกหนึ่งแหล่งของการหารายได้เสริม กลไก แบบใหม่ๆเข้ามาบังคับใช้ในธุรกิจประกันภัยไม่ว่าจะเป็น IFRS นะครับอันใหม่ที่เข้ามาและหลากหลายแนวความคิดที่เป็น risk based ต่างๆนะครับทำให้จะต้องมีการปรับตัวกันขนาดใหญ่ในระบบประกันภัยนะครับซึ่งสมาคมก็มีส่วนแบบจริงๆจังๆที่เข้าไปช่วยนะครับให้สมาชิกของเรานั้นสามารถจะปรับตัวได้ทันกับการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับในพันธกิจที่1นะครับเรื่องของการส่งเสริมให้ธุรกิจประกันภัยมีภาพลักษณ์ที่ดีเป็นที่ยอมรับในระดับสากลมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับจริงๆแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาใน1 ขวบปีที่ผ่านมานะครับสมาคมได้มีการแถลงข่าว นะครับประจำปีของสมาคมรวมไปถึงในกรณีที่มีประเด็นที่สำคัญต่างๆนานา ของธุรกิจประกันวินาศภัยเราก็ได้มีการพยายามที่จะสื่อสารให้กับสังคมทราบผ่าน ทุกท่านในที่นี้นะครับซึ่งใน1 ขวบปีที่ผ่านมาเรามีการแถลงข่าว ถึง6 ครั้งนะครับการแถลงข่าวครั้งแรกเลยนะครับก็ ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับในครั้งนั้นเป็นการแถลงข่าวในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์และทิศทางการดำเนินงานของสมาคมประกันวินาศภัยภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการบริหารประจำปี 2560 นี้นะครับก่อนที่เราจะมีการแถลงกันนั้นนะครับสมาคมได้มีการประชุมคณะกรรมการสมาคมและวางเป้าหมายกำหนดทิศทางนะครับและกลยุทธ์ต่างๆของประเทศไทยนะครับก็ได้กำหนดเป็นทิศทางแนวทางและก็เป็นพันธกิจต่างๆ4ด้านอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปแล้วรวมไปถึงได้มีการกำหนดในเรื่องของ กลยุทธ์ในการดำเนินการที่เราเรียกว่า Quick Win เพื่อให้เกิดผลสำเร็จบางอย่างกับธุรกิจประกันวินาศภัยอย่างรวดเร็วนะครับนี้นะครับเราได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานนะครับหลากหลายหน่วยงานในการนำระบบที่เราเรียกว่า Telematics นะครับ Insurance หรือว่า Paramedics Insurance เข้ามาใช้ในเรื่องของการทำประกันภัยพืชไร่หรือพืชผล นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเราได้มีการร่วมแถลงข่าวนะครับสรุปผลการประชุมผู้บริหารระดับสูงด้านการประกันภัยนะครับอันนั้นนะครับเป็นการแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือของธุรกิจประกันวินาศภัยและผู้ที่มีหน้าที่ในการ ที่ดีเป็นอย่างยิ่งที่ทั้งผู้กำกับดูแลและธุรกิจประกันภัยรวมไปถึงในเรื่องขององค์คาพยพต่างๆที่เกี่ยวข้องนั้นมีความร่วมมือและมีการเปิดใจแลกเปลี่ยนวิธีคิดแนวทางในการดำเนินการต่างจะเป็นการทำให้เกิดการพัฒนาของธุรกิจประกันวินาศภัยไปอย่างเต็ม
ก็ได้เริ่มดำเนินการในแนวทางในการที่จะทำออกมาว่า เขาจะดูโดยรวม2ตัวนะครับคือไม่ได้มานั่งแบ่งแยกว่า ต้องเป็นคอมมิชชั่นเท่านั้นเป็นนู่นเป็นนี่อะไรต่างๆเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าเอาส่วนรวมมาว่าส่วนหนึ่งก็คือเรื่องที่ทางประชาชนหรือผู้รับความคุ้มครองเนี่ย เท่าไหร่สมมุติใน100 บาท
การจัดหาบริษัทผู้ให้บริการสนับสนุนและการดำเนินการด้านการพิจารณาและชำระค่าสินไหมทดแทน ในนามของธุรกิจประกันวินาศภัยนะครับเราจะไม่ได้ปล่อยให้บริษัทประกันภัยหนึ่งบริษัทประกันภัยใดหรือแต่ละบริษัทประกันภัยไปดำเนินการเรื่องของการจัดการสินไหมกันเองซึ่งมันก็จะมีความหลากหลายเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น
วิสัยทัศน์ของสมาคมที่กำหนดเอาไว้นะครับในส่วนของคณะกรรมการกฎหมายและกฎระเบียบเนี่ย ก็พยายามนะครับช่วยกันว่าจะดำเนินการจัดทำแผนขึ้นมาเพื่อรองรับในแต่ละพิลลาร์ไปสนับสนุนเพื่อให้บรรลุซึ่ง วิสัยทัศน์หรือเป็น ultimate goal ของสมาคมเป็นสำคัญนะครับเรามีแผนงานหลักๆทั้งหมดใน4แผนงานด้วยกัน นะครับแผนงานที่1เนี่ยจะ รองรับและสนับสนุนไปถึงพันธกิจที่1นะครับจะเป็นเรื่องของแผนงาน เสริมสร้างความรู้ด้านกฎหมายประกันภัยด้วยความโปร่งใสและมีความรับผิดชอบ นะครับอันนี้ก็จะมีเป็นแผนที่1ในส่วนพันธกิจที่2นะครับในการที่จะยกระดับความเชื่อมั่นความเข้าใจในการทำหน้าที่เป็นผู้บริหารความเสี่ยง อย่างมืออาชีพเนี่ยนะครับ ทางคณะกรรมการกฎหมายและกฎระเบียบเนี่ยครับมีแผนพัฒนาความต่อเนื่องของ ระบบฐานข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมาย นะครับเกี่ยวกับกฎหมายเพื่อกฎระเบียบนะครับที่ครบถ้วนให้เป็นปัจจุบันอันนี้ก็มี1แผนซึ่งเดี๋ยวจะขยายเพิ่มเติมนะครับว่าในแต่ละแผนเนี่ยผลสัมฤทธิ์ของแผนตามเป้าประสงค์ที่ได้กำหนดไว้เนี่ยมีผลเป็นอย่างไรนะครับ ในพันธกิจที่3นะครับเรามีแผนงานสนับสนุนพัฒนาศักยภาพ ด้านกฎหมายให้กับบุคลากรในธุรกิจประกันภัย นะครับ ในพันธกิจที่4นะครับเรามีแผนงานส่งเสริมการทบทวนปรับปรุงกฎหมายและกฎระเบียบเพื่อความสมดุลในการใช้กฎหมายและกฎระเบียบนะครับซึ่งเป็นแผนหนึ่งที่เรียกเป็น Quick Win ที่ท่านนายกได้ แจ้งให้กับทุกท่านทราบนะครับ
ก็เสนอนะครับ Quick Win เนี่ยก็มีพันธกิจเร่งด่วนอยู่3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล นะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับ เรื่องที่2นะครับเพิ่มสิทธิการลดหย่อนนะครับ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพื่อเป็นการจูงใจให้มีคนเข้ามาซื้อประกันสุขภาพนะครับกันมากขึ้นเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับในอนาคตนะครับคือถามว่าความสุขนะครับความสุขทุกคนชอบความสุขถูกไหม นะครับความสุข ก็คือวันนี้ ถูกไหมเราไอ้ที่มันเมื่อวานเนี่ยนะครับไอ้ที่มันเป็นอดีตเนี่ยคือเราอยากจะไปสุขอีกครั้งมันไม่ได้ละมันผ่านไปแล้ว นะครับอนาคตความสุขนะครับก็ยังไม่เกิดเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะเกิดไม่เกิดถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพนะครับก็เหมือนความสุขนะครับคือสุขภาพดีก็ต้องดีตั้งแต่วันนี้ นะครับจะไปรอวันพรุ่งนี้ไม่ได้นะครับเพราะที่ปรึกษา นะครับ เรื่องแรกนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องพยายามควบคุมค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลให้มีความเหมาะสม นะครับ ค่ารักษาพยาบาลก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนนะครับในการ เสนอผลิตภัณฑ์ประกันสุขภาพถูกไหมครับถ้าค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เบี้ยประกันสุขภาพก็จะต้องแพงขึ้นเรื่อยๆถูก